ฮะมินนี่ไปไหนนะ จะเข้าถ้ำใช่ให้น้องไปก่อน เดี๋ยวยืน ไหน
อ่ะไม่ได้ให้พี่เขาไปก่อน
ค้างคาวเหรอ
ไม่ใช่นู่น
เฮ้ยค้างคาวหรือเปล่า ใช่ นี่ไงไปแล้วบ๊ายบายเดี๋ยวให้พี่ไปก่อนเราไปไกลก่อน
นู่นนะ
เอ้ย
นู่น
เดินข้างๆเดินข้างๆพี่เขาจะถ่ายรูปหรือว่าจะนี่เรามาโน่ เห็นไหม ถ่ายวิดีโอหน่อยถ่ายวิดีโอหน่อยไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบเดินไป เดินมาเดินมา เดินมา เดินมา อ๋อให้พี่เข้าไปก่อน วุบ บ๊ายบาย
บ้าน
บ๊ายบาย นี่ ไป ครับทีนี้ระวังระวังน้ำ เอ๊ะ โก้ ป๊าว่าไฟฉายเรานี่มันแสงสว่างสู้พี่ไม่ได้ <laughs> ว่าไฟฉาย <laughs> เป็นไง ชอบไหม เฮ้ยอันนี้มันยาวกี่เมตรเนี่ยครับ
นี่ก็เดินดูได้ อันนี้ยาว 400 เมตรครับผม
400 เมตร
ใช่ อันนี้ก็จะเป็นพวกที่เขาเจาะอะพี่ที่เขาขุดห้าแร่พวกดีบุกอะครับผม
อ๋อ อ่าฮะ อ๋อ
เดินดูได้พี่
เข้าไปได้มินี่มาดู
ครับผมระวังลื่นนะครับ
อันนี้เขาเจาะเป็นแร่ดีบุกใช่ไหม
ใช่พี่ เนี่ยมันก็จะเป็นตามแยกครับผม
แสดงว่าเข้าไปอีกลึกใช่ไหมครับ
ใช่พี่เราก็จะมีอีกอุโมงค์นะครับผม
อ่า
อุโมงค์2 กิโลครับผม
อ๋อ ใช่ปะ
มันไม่ใช่ มันอยู่ตรงนู้นเลยพี่เดี๋ยวผมให้ดูครับผม
นี่หินแร่ไหม
ใช่
เนี่ยมินี่ครับ
มันจะคล้ายๆมันจะติดกับคล้ายๆไอ้เม็ดอะพี่เม็ดพวก เพชรอะไรเนี่ย
สีขาวเหรอ
ใช่ครับผมคล้ายๆสีขาวๆครับแร่ครับผม
อ๋อ นี่คือเดิมทีเขามาขุดเอาไปเอ๊ะแล้วที่เขาเลิกขุดนี่คือแร่มันไม่มีแล้วใช่ไหมสุดสายแล้ว
เขาหมดสัมปทานพี่ เนี่ยพี่แบบเนี้ยครับผมแร่หมดเลยครับเนี่ยพี่มันจะออกสีขาวๆหน่อยครับผม
อ๋อ อ่าฮะ
มันจะคล้ายๆกับไอ้แสงเล็กๆอ่ะใช่พี่นะครับผม
อ๋อเนี่ยนะ อืม
มันจะหนักกว่าหินปกติครับ นี่พี่เหมือนสะเก็ดนะครับ
อ๋อ ครับ มินี่เห็นไหมนี่คือแร่
ใช่ ใช่ครับ
คนสมัยก่อนเขาก็เก่งเนาะ
ใช่เขาขุดครับผมเขาเจาะนี่อุปกรณ์เก่าๆที่คนในเมืองเขาทำครับผม
มาเจาะขนาดนี้ดูมินี่ดู